ว้าว ถ้าคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณในทันทีนะคะสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ากังวลใจเรื่องการเงิน กังวลใจเรื่องภาระหนี้สิน กังวลใจเรื่องค่าใช้จ่าย ดูคลิปนี้ และพลังงานตรงและเป็นสิ่งที่คุณกำลังกังวลใจอยู่พอดีและตรงกับที่คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้พอดีแวะดูและรับชมนี่จะเป็นพลังงานและเป็นดวงของคุณนะ ดวงการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินภาระหนี้สินของคุณจะเป็นอย่างไร อย่างเร็วภายในสามวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าไม่เกินเก้าวันนี้มาดูกัน แต่ก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกันกดติดตามกันไว้ได้ด้วยนะเพราะว่าเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปโอเคไหมโอเคแล้วเราไปกันเลยนะอ่ะตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันพร้อมพร้อมกันตอนที่พี่หมอน้ำหวานเลือกไพ่นะ แล้วมาดูกันว่าพลังงานของไพ่อยากบอกสิ่งใดกับคุณนะ ไพ่ที่หยิบมาเนี้ย จะเกิดขึ้นกับคุณคืออย่างเร็วเนี่ย สามวันแต่อย่างช้าคือไม่เกินเก้าวันนี้โอเคปะ โอเคนะมากันใบแรก โอ้ใบแรกดีมากเลยอ่ะ ใบแรกก็ว้าวอ่ะ ราชินีเหรียญ กังวลเรื่องเงินเหรอกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเหรอกังวลเรื่องการหมุนเงินเหรอคุณจะผ่านไปได้คุณจะแก้ไขได้ราชินีขึ้นมาแปลว่าเหมือนจะไม่มีมาเหมือนจะทางตันเหมือนจะแก้ไขไม่ได้แต่ผลสุดท้ายแล้วคุณจะเจอโอกาสดีๆมันจะมีเงินเข้ามาอยู่คุณจะแก้ไขได้อยู่คุณยังต้องไปต่อได้อยู่คุณยังไม่ล้มละลายคุณยังไม่ถึงทางตันคุณยังไม่ถึงล้มและลุกไม่ได้คุณยังไปต่อได้คุณยังลุกได้คุณยังเจอโอกาสดีๆอยู่นะชาริออตนะคะการเดินทางของคุณมีการวางแผนการเดินทางหรือจะต้องตัดสินใจอะไรแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินตัดสินใจเลยนะคะแล้วก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเหนือการหรือการแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ชาริออตเนี่ยเป็นไพ่แห่งการเดินทางเป็นการโยกย้ายถ้ามันจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะต้องโยกย้ายจริงๆแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันทำให้สถานะทางการเงินตรงนี้ดีขึ้นและแก้ไขได้ตัดสินใจเถอะอย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีทำให้คุณเจอช่องทางเจอโอกาสใหม่ๆอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงจงบอกตัวเองว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะทำให้คุณเจอเรื่องราวใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเข้ามาสำหรับคุณโอเคไหมอ่ามาโอเคแล้วไปใบถัดไปสามนี่ Eight of the Eight of Swords ความสำเร็จแห่งดาบ ไพ่ขึ้นแบบนี้ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องหนี้สินอยู่คุณจะได้ปลดหนี้คุณมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่คุณจะแก้ไขปัญหาด้วยความพยายามด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและความอดทนของคุณจะทำให้คุณฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหานี้ไปได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นใครมีหนี้ การเงินหมดหนี้ ใครแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินแก้ไขได้ ใครรอเงินได้เงินและจะมีโอกาสดีๆเข้ามาเชื่อมั่นในตัวเองและตัดสินใจลงมือทำสิ่งที่คุณทำอยู่มันถูกต้องแล้วแล้วมันจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินให้สำหรับคุณหนี้สินคุณจะหมดไปอย่างแน่นอนการเงินคุณจะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นผ่านไปเห็นคลิปนี้แล้วพี่หมอถือว่านี่เป็นพลังงานและเป็นดวงคุณอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คุณโชคดีหมดหนี้หมดสินและแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้และเดี๋ยวเจอกับพี่หมอน้ำหวานในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ